งั้นพี่ก็เขียนในนี้ก็ได้ว่ามีผู้สัมผัส อีกคนนึงรอผลตรวจแค่นั้นเอง คำว่ารอผลตรวจก็คือผลตรวจพรุ่งนี้
สาเหตุจาก เอ่อเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ชายไทยอายุ ห้าสิบเก้า ปีได้ไปที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ แล้วก็ไปด้วยกันกับ หลานอีกหนึ่งคนอายุ สามสิบเอ็ด ปี แล้วก็ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นะครับ หลานมีอาการเสียงแหบ นะครับ ก็เลยไปตรวจอาการนะครับ ชายไทยอายุ ห้าสิบเก้า ปี ก็ก็ไปด้วย เมื่อหลานตรวจแล้ว ก็เลยตรวจด้วยกันทั้งสองคน เพราะว่าไป พื้นที่เสี่ยงเหมือนกันทั้งสองคน ก็ตามเนี่ยทางจังหวัดได้ตรวจยืนยัน อีกครั้งหนึ่งไปอำเภอเมืองนะครับ มีการติดเชื้อครับ ส่วนไทม์ไลน์ รายละเอียดต่างๆนี้จะให้พิจารณา
สวรรค์เองเรามีมาตรการหรือว่าเราสร้างความมั่นใจยังไงให้กับประชาชนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความแตกตื่นบ้างคะ
เอ่อขณะนี้ เองเนี่ยเราได้พบผู้ติดเชื้ออยู่หนึ่งรายนะครับเอ่อเป็นร้านที่เอาของมาจาก เอ่อที่สมุทรสาครนะครับในส่วนนี้เราเป็นอาหารทะเล เราก็ได้ดำเนินการ เอ่อตรวจผู้ใกล้ชิดเขาหมดอีกประมาณ สามสี่ รายนะครับเอ่อผลยังเป็นลบอยู่ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยเราก็กักตัวทั้งหมดไว้นะครับเพื่อจะดูอีกสิบสี่วัน ส่วนคน ที่ติดแล้วก็อยู่โรงพยาบาล เอ่อสำหรับที่เขาเนี่ยได้มาค้าขายอยู่ในตลาดสดเทศบาล เราก็ขณะนี้เราก็ดำเนินการในการที่จะทำความสะอาด นะพื้นที่ทั้งหมดในบริเวณ ในเขตตลาดสดของเราทั้งหมดเลยนะเพื่อฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนะเพื่อให้ความมั่นใจกับประชาชนที่จะมา ใช้สอยมาจับจ่ายใช้สอยอะไรในเขตเทศบาล นะครับในส่วนนี้ขณะนี้ยังมีผู้ติดอยู่แค่คนเดียวนะครับในส่วนนี้ เเราก็คิดว่า เรา ท่านท่านผู้ว่าก็คิดว่ายัง ไม่ต้องไปที่จะไปปิดเมืองอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็ก็ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ ก็เฝ้าระวังนะครับ ผู้ที่ใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายนะครับ แล้วก็ท่านคิดว่าท่านไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลฟรีในส่วนนี้ครับ
ในส่วนของเทศบาลนี่มีแผนที่จะทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องเลยไหมคะ
ขณะนี้เราเองเนี่ยเราก็ทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแล้วเรายังไปช่วยทางอบต.นะครับที่บ้านของผู้ติด ป่วยเนี่ยที่ติดเชื้อเนี่ย พรุ่งนี้เราก็จะไปทำการช่วยทำความสะอาดอะไรต่างๆที่หมู่บ้านดีมแลนด์ตรงนี้ ด้วยในส่วนนี้
ฝากอะไรถึงประชาชนที่ยังตื่นตระหนกหรือว่ากลัวกับกระแสตรงนี้ไหมคะท่านคะ
ก็ก็ เราก็คงดำเนินชีวิตไปนะครับ เอ่อแล้วก็ พยายามฟังข่าว ที่ทางราชการนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรือท่านผู้ว่าหรืออะไรที่เป็น จะแถลงนะครับส่วนต่างๆนะครับสำหรับมันมีข่าวลือมากมายเนี่ยแต่ต้องฟังหน่วยราชการที่จะแถลงข่าวตรงนี้นะครับอย่าไปตื่นตระหนกอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวลือมากมายตรงนี้นะครับอยากจะให้ ช่วยกันนะครับในส่วนนี้